สวัสดีค่ะ มาถึงเยอรมันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเปิดกระเป๋าเลยว่าได้อะไรมาบ้าง กระเป๋าใบใหญ่นี้ได้ 23 กิโล ลูกชายเปิดเลยว่าแม่ได้อะไรมาบ้าง ข้างนี้ด้วยลูก ข้างนี้ด้วย ตรงนี้ไง หมุนให้มันตรง อ่ะ ให้มาทางนี้ เออ นี่ไงแม่ Andersrum besser. นั่นแหละ แม่ นี้ของที่ได้มา ลูกแคนเอามา
Für mich?
เนาะ อันนี้ของฝากลูกชาย ขนม นี่ของฝากลูกชาย ได้ 23 กิโลไม่ได้เยอะเลย อันนี้ของฝากของสองพ่อลูก เข็มขัด
Was ist das?
กุ้ง เอาไว้ทำกับข้าวครึ่งกิโล เห็ดหูหนูที่แม่ทำให้
Das hat sich selber angeschweißt.
อันนี้กระชายตากแห้ง ได้มาสองแพ็ค
Das ist hier.
นี่ขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กสองแพ็ค ชุด อันนี้เป็นปลอกหมอนที่แม่เย็บเองทำเอง เอามาด้วย <laughs> แล้วก็ได้ผ้าถุงเอามาไว้ใส่ไปทำบุญ อันนี้ชุดของวิ ชุดผ้าถุง เข็มขัดแม่ซื้อให้ เข็มขัดใส่ชุดไทย อันนี้เห็ดหูหนูอีกถุงหนึ่ง อันนี้ชุดของพี่อ้อฝากมา อันนี้ก็ <laughs> สร้อยมุกธรรมดาแล้วก็ <laughs> ที่คาดผม วิไม่ได้ของกินมาเยอะไปคนเดียว ผ้าถุงของแม่ให้มา นี่ นี่กระเป๋าวิที่ใช้แล้ว ยากินของวิ ผงปรุงอาหารแล้วก็เครื่องต้มจืดหลายอย่าง ยางวง เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่ง นี่ชุดของวิซื้อมาจากเมืองไทยสวยมาก นี่ก็ชุด ชุดของวิ อันนี้ก็ชุด นี่หมวกกันน้ำ หมวกใส่อาบน้ำ หลายแบบ วิไม่ได้เอาผักสดมาเพราะว่าเขาบอกห้ามเอาผักสดมา ก็เลยเอาแต่ของแห้ง นี่ก็เป็นผ้าถุง เห็ดหอม สองถุง นี่ยาประจำตัวของวิเป็นยาโฟลิกสำหรับคนเป็นทาลัสซีเมีย เอามาได้แค่นี้ที่เป็นยา ที่คาดผมชอบมากก็เลยเอามา <laughs> ได้ขี้เหล็กอีกถุงหนึ่งเป็นสามถุง นี่พริกป่น พริกป่นนี่คว้าทำเอง สองถุง อันนี้เป็นพริกดิบ ที่ว่าพริกแห้งแล้วปั่นมาเองเอาไว้ทำพริกแกง
Was ist das?
Chili Paste นี่มะขามเปรี้ยวแบบไม่แกะเม็ด อันนี้มะขามเปรี้ยวแบบแกะเม็ด อันนี้มะขามกวน มะขามกวนนะแม่ฝากมาให้หลานชายชิมที่บ้าน มะขามเปรี้ยวนี้เพื่อนมาให้ถุงหนึ่งแล้วอันนี้ของที่บ้าน อยากเอามาเยอะแหละ แต่จำกัดน้ำหนัก เส้นหมี่เพื่อนให้มา ที่จริงเขาเอามาให้เยอะนะ แต่ว่าน้ำหนักมันเกินก็เลยได้มาแค่สองถุง อันนี้ปลาป่น เอาไว้ทำยำขนมจีน หรือเอาไว้ทำน้ำพริกปลา พี่สาวพี่ดาวทำให้ นี่ปลาร้า แม่ทำเองปลาร้าเป็นตัว เดี๋ยวแกะดู ปลาร้า ชาดปลาร้า Guck mal. ปลาร้า
Oh,
<laughs> Ich hat Angst.
หลายชั้นเลยค่ะ ต้องแพ็คดีๆ นี่ แล้วก็แพ็คอีกต้องหลายชั้น กันเขาแตก ปลาร้า
โอ้ ปลาร้า
ลูกเปียกต้องมาแพ็คต้องเยอะนะลูก สี่ ห้าชั้น ห้าชั้น ของดีของอร่อยแม่ให้มา แม่ทำเอง แม่ซื้อปลาเพื่อนบ้านแล้วก็เอามาทำเอง เวลาเอามาเราก็แพ็คดีๆ ห้าชั้นแบบนี้เลย แล้วข้างในกระปุกนี้ แล้วข้างในกระปุกนี้มีอีกสองชั้น เจ็ดชั้น กันแตก ได้แปรงมาขัดรองเท้า นี้มะขามหวานจากสวน โอ้ ไม่แตกเลย แตกอยู่ฝักเดียว นี้มะขามหวานอยู่ในสวน สวนตัวเอง แม่ฝากมาให้ลูกชาย ที่จริงแม่ให้มาเป็นกิโลแหละ แต่วิเอามาไม่หมด เพราะหนักจริงๆ ก็เลยเอามาแค่ถุงเดียว มาให้ลูกชายชิม ว่ามะขามจากสวนเรา แพ็คไม่แตกเลย แตกฝักเดียว อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นผ้าถุง เอาซื้อมาเวลาไปวัด เราก็จะได้ใส่ ได้ปลาเส้นนี้มาถุงหนึ่ง อันนี้เป็นปลาร้าบอง ปลาร้าบอง ปลาร้าสับ พี่สาวทำให้ อร่อย มีขนมฝากลูกชาย ขนมขาไก่ พริกเม็ด พริกแห้ง พริกแห้งเม็ด อันนี้เป็นขนมโอวัลติน แล้วก็เกลือแร่ อันนี้ก็เป็นยางรัดผม ผ้ามัดผม กำไลแขนเด็กผู้ชาย ที่คล้องแมส ผ้าแบบนี้ใช้ดีมาก เอามาเช็ดหน้า เวลาอากาศร้อนๆ เราซักแล้วเราใส่ถุงพลาสติก เวลาเราไปทำงานหรือว่าเดินทางเอาไว้เช็ดแขนเช็ดหน้าก็ดี อันนี้ถั่วอบแห้ง ผิวมะกรูด ได้สีผสมอาหารมาสามซอง ยากันยุง บ้านเรายุงเยอะ ซื้อแล้วใช้ไม่หมดก็เลยติดมา นี่ก็ได้ชุดสวยมาอีก สวยมาก ปลาหวานมาสองถุง ถุงละ 35 บาท ได้ปลาหมึกมาครึ่งกิโล ได้สาหร่ายมาถุงหนึ่ง แล้วก็ได้เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว อันนี้ดอกเจ๊กฮวยเอามาต้ม แล้วก็พะโล้ ได้ผงก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย ผงพะโล้ ผงก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นก็จะได้มา ผ้าปูโต๊ะหลานสาวซื้อให้ กระเป๋าที่ขึ้นเครื่องมาก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ มีแต่เสื้อผ้า อันนี้เป็นของที่ซื้อจากสนามบิน นี่แหละของทั้งหมดที่ได้มาจากเมืองไทย เดี๋ยววิเก็บของเข้าที่ก่อนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ